มาถึงบทที่ 2 นะครับ รูปแบบคอนเทนต์ที่ต้องรู้ก่อนทำโพสต์นั่นเองครับ รูปแบบคอนเทนต์ที่ผมพูดมาถึงนี่ก็คือ รูปภาพนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพขนาดแนวนอน รูปขนาดแนวตั้ง รูปอัลบั้ม หรือแม้แต่วิดีโอนั่นเองครับ ขนาดรูปภาพมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งหากถ้าพี่แบ่งสัดส่วนขนาดรูปภาพไม่ดีนั้นแล้วก็จะทำให้รูปที่พี่ทำออกมานั้น ดูไม่สวยและไม่ดึงดูดครับ เรามาเริ่มกันที่รูปเดี่ยวกันก่อนเลยครับ แบบที่1นะครับคือขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เป็นขนาดที่นิยมใช้เพราะว่าสามารถใส่ได้กับทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ขนาดที่แนะนำนะครับก็คือ 1,200 พิกเซลคูณ 1,200 พิกเซลนะครับ ไม่ควรทำต่ำกว่า 960 พิกเซลคูณ 960 พิกเซลนะครับ และก็ไม่ควรเกิน 2048 พิกเซลคูณ 2048 พิกเซลนะครับ เพื่อป้องกันการที่ Facebook นะครับพอเห็นว่าไฟล์ใหญ่มันจะบีบรูปเราให้เล็กลง และทำให้รูปไม่คมชัดนั่นเองครับสำหรับขนาดรูป1ต่อ1นะครับ ขนาดนี้นะครับจะเหมาะกับรูปที่เราทำแต่งเป็นกราฟิกขึ้นมาทำเป็นรูปข้อความ หรือทำเป็นรูปโปรโมชั่นรูปเดี่ยวๆนะครับ ในส่วนของขนาดมาตรฐานนะครับ4ต่อ 3 ทั้งแนวตั้งและแนวนอนจะใช้ที่ 1,200 พิกเซลคูณ 800 พิกเซลนะครับ เราก็เอามาสลับกันว่าอยากได้แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ในขนาดนี้นะครับจะใช้ได้ดีกับใน Facebook ถ้าเป็นแนวตั้ง 800คูณ 1,200 เนี่ยจะทำให้รูปภาพที่แสดงเนี่ยเต็มหน้าจอมือถือพอดีครับ ในขนาดรูปนี้นะครับจะเหมาะกับการใช้รูปที่ถ่ายจากกล้องมือถือ หรือกล้องถ่ายรูปขนาดนี้จะเหมาะสมที่สุดครับ ขนาดรูปต่อไปก็คือ 16 ต่อ 9 นั่นเองครับ ขนาดรูปที่แนะนำคือ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนั่นเองครับ ซึ่งรูปแบบนี้เป็นรูปแนวนอนที่ต้องการพื้นที่กว้างในการสื่อสารกับลูกค้านั่นเองครับผม และอีกขนาดนะครับคือขนาดแนวตั้ง 4 ต่อ 5 นั่นเองครับ ขนาดภาพจะเป็น 1080 พิกเซลคูณ 1350 หรือขนาด 960 พิกเซลคูณ 1200 พิกเซลนะครับ การใช้รูปภาพขนาดนี้นะครับ จะเหมาะกับคนที่ใช้งานโซเชียลมีเดียผ่านมือถือครับ เพราะอัตราส่วนภาพแบบนี้จะทำให้ผู้อ่านหรือผู้ดูเห็นได้เต็มจอครับ และจะเป็นขนาดที่ดึงดูดความสนใจให้หยุดดูได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นรูปอัลบั้มครับ ซึ่งรูปอัลบั้มก็มีหลายรูปแบบให้เลือกใช้นะครับ ลองดูครับว่ามีแบบไหนบ้าง แบบแนวนอนอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นภาพปก 1 อัน แล้วก็ภาพย่อยอีก 3 อันนะครับ ภาพย่อยด้านล่างทางผมแนะนำว่าต้องเป็น 3 รูปขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้อัตราส่วนนี้ได้ครับ ส่วนแบบแนวตั้งนะครับ ก็มีอัตราส่วนตามนี้เลยครับ ส่วนรูปย่อยก็เป็นอัตราส่วน1ต่อ1นั่นเอง ขั้นต่ำ3รูปนะครับ หรือถ้าจะมีมากกว่านี้ให้คนกดเลื่อนไปดูก็สามารถทำได้ครับ แบบที่3นะครับก็คือรูปแบบอื่นๆนั่นเองครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ขนาด9ต่อ16 จะเป็นขนาดที่เหมาะกับวิดีโอของทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Reel TikTok Line Voom หรือว่า YouTube Short จะใช้ขนาดนี้ทั้งหมดเลยครับ ข้อดีของการทำวิดีโออัตราส่วนนี้นะครับ พี่ทำ1วิดีโอ สามารถลงได้มากถึง 5 ช่องทางเลยครับ และนี่ก็คือไซส์วิดีโอสำหรับ Facebook นะครับ พี่ลองดูได้เลยนะครับว่าวิดีโอของพี่จะลงแบบไหน ลงช่องทางไหน สามารถเลือกไซส์ให้เหมาะสมกับตัววิดีโอได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนที่ 2 ก็คือรูปแบบการทำคอนเทนต์นั่นเองครับ ว่ามีกี่รูปแบบภาพเดี่ยวอัลบั้มวิดีโอ แนวตั้ง แนวนอน พี่ๆสามารถปรับใช้ได้กับตัวสินค้าตัวรูปภาพตัวคอนเทนต์ของพี่ๆได้เลยครับ